สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เอกป่าพยอมนะครับ จะมาขอดูพระที่คอพี่เอกกันมาวันนี้ห้อยอะไรมาบ้างครับ พี่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอดูพระในคอหน่อยครับพี่มีอะไรบ้างครับ
อ่าก็ เส้นข้างนอกนะครับ
ครับ
ก็มีสังฆจายพิมพ์เล็ก
อืม
อาจารย์ดิษฐ์วัดปากสะนะครับ
อืม อ๋อครับ
แล้วก็ด้านหลัง ก็จะมี ตะกรุด ของ
อืม
อาจารย์ชุม
อืม
ชัยคีรีครับรุ่นแรก
อืมครับ
ตะกรุดมหาบุรุษนะครับแล้วก็มี
อืม
พระชัยสี่มุมเมือง
อืม
นะครับ
ครับ
ส่วน
อันนี้พิธีดีเลยใช่ไหมครับพี่พระชัยสีเหมือนเหมือน
ใช่ครับพิธีถือถือว่าเป็นพิธีที่ดีมากครับน่าใช้
อืม ครับพี่
เอ่อแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นเหรียญอาจารย์นำรุ่นแรกครับปีหนึ่งเก้า
อ๋อ ครับพี่
นะครับ
ครับ
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพระมหาว่าน
ครับ
วัดเขาอ้อ
ไว้เขาอ้อ
อ่าเนื้อขาวครับ
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็มีเหรียญอาจารย์วันวัดปากพยูนพัทลุงเหมือนกัน นะครับ
อืมครับ
แล้วก็ ถัดมาก็จะมี กรก ใบมะขามหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดง
อืมอืมครับ
นะครับรุ่นแรก แล้วก็จะมี กรกหลวงพ่อดำวัดทุยงรุ่นแรก
อืมอืมสายใต้ทางนั้นเลยใช่ไหมครับอืม
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ แล้วก็เส้นสุดท้ายครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหมุน
วัดเขาแดง
อ่าวัดเขาแดงรุ่นแรกครับปีหนึ่งหก
ครับ
แล้วก็จะมีเม็ด อ่าปิดตาเนื้อผงธูปครับของวัดตั้งทิ้ง
อืม
อันนี้ก็ ก็ประมาณนี้ครับ
อืม อันนี้คือที่ห้อยประจำประจำเลยใช่ไหมครับ
ที่ห้อยห้อยห้อยประจำ
มีใครมีแบบนี้หรือว่าเป็นพระเครื่องสายใต้หรือว่าพระเครื่องทั่วไปก็มาหาที่ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
ที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสาม
ตาม ใช่ครับตู้
อ่า
เอ
ตู้
ห้าสี่
อ๋อครับพี่โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ